ข่าวที่ลือกันสะพัดโรนัลโด้เตรียมซบทีมดังซาอุจริงหรือเปล่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงมาดูกันครับคริสเตียโน่โรนัลโด้ตอนนี้นะครับกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเป็นที่เรียบร้อยครับหลังก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์วิจารณ์สโมสรแบบไม่ไว้หน้านะครับจนถึงขั้นต้องเจรจายกเลิกสัญญากันในที่สุดและณบัดนาวนะครับเจ้าตัวก็สามารถมองหาสโมสรใหม่ได้ทันทีและสามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่านักเตะระดับโรนัลโด้นะครับเมื่อกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นก็ไม่แปลกครับที่จะมีข่าวย้ายทีมเข้ามาซึ่งล่าสุดนะครับมาก้าสื่อชั้นนำของประเทศสเปนก็ได้ออกมาระบุนะครับว่ามีทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียสามารถเจรจาคว้าตัวโรนัลโด้เรียบร้อยแล้วโอ้โหจริงเหรอคว้าตัวกันเรียบร้อยแล้วเหรอโดยนักเตะนะครับจะเซ็นสัญญา2ปีครึ่งครับพร้อมรับค่าเหนื่อยสูงถึง200ล้านยูโรหรือประมาณ 7,435 ล้านบาทต่อปีซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นนะครับก็จะทำให้โรนัลโดเนี่ยรับทรัพย์ไปแบบจุกๆจนถึงอายุ 40 เลยนะครับซึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอมาก็คือทีมอัลนัสเซอร์เป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในลีกซาอุนะครับโดยได้แชมป์ลีกสูงสุดของประเทศมาแล้ว 9 สมัยเลยนี่ก็คือรายงานจากมาก้านะครับสรุปง่ายๆก็คือมาก้าเนี่ยได้รายงานว่าทีมดังซาอุเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้โรนัลโดและก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่จริงหรือไม่เรามาดูอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนนะครับได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับโดยโรมาโนเนี่ยได้บอกว่าทีมดังซาอุได้ยื่นข้อเสนอมาจริงครับแต่ประเด็นที่ว่าโรนัลโดกับสโมสรเนี่ยได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังครับซึ่งฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้โพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวของเขาดังนี้นะครับอัลนัสเซอร์ได้ยื่นข้อเสนอให้คริสเตียโนโรนัลโดอย่างเป็นทางการตามที่มีข่าวออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนจริงซึ่งเป็นสัญญาถึงปี 2025 โดยค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ปีละ 200 ล้านยูโรแต่เป็นเงินที่นับรวมสปอนเซอร์อื่นๆด้วยเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงตรวจสอบเอกสารตอนนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญาและยังไม่มีการตกลงหรือการอนุมัติใดๆจากคริสเตียโนเขากำลังมีสมาธิอยู่กับศึก World Cup ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยนั่นแหละครับก็สรุปได้ง่ายๆนะครับก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนเนี่ยได้รายงานว่าทีมซาอุมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้โรนัลโดจริงครับตามที่มีข่าวเลย แต่โรนัลโดเนี่ยยังไม่ได้เซ็นหรือยังไม่ได้ตอบเอกสารเลยนะครับตอนนี้เขากำลังตั้งสมาธิอยู่ในศึกบอลโลกอยู่นั่นแหละครับก็ต้องรอดูหลังบอลโลกนะครับว่าโรนัลโดจะตอบตกลงข้อเสนอที่น่าสนใจนี้ไหมเนาะถ้าตอบตกลงก็คือรับเงินแบบจุกๆครับจังหวะนี้ <laughs> นั่นแหละครับโปรตุเกสปัจจุบันนะครับทะลุเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยจะแข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ 6 ธันวาคมนะครับเวลา 2:00 นตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GMM 25 นะครับตามนั้นแหละครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าโรนัลโด้เนี่ยหลังจบบอลโลกแล้วเขาจะรับข้อเสนอนี้ไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน